แต่ขอสี่รอบครับสี่ นะครับท่าน ครับกลางแขนออก ระวังคนด้านข้างนิดนึงดีครับมา ดีครับมา
คิดว่าจะมาก่อนท่านแต่มาถึงท่านมาแล้วนะคะ ต้องขอบคุณมากเลยที่ท่านให้ความร่วมมือกับกิจการของแพทยสภา นอกจากนั้นแล้วนะคะ ท่านยังมาเยี่ยมเราเสมอและให้การสนับสนุนอย่างดียิ่งกับการทำงาน
แพทย์และประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 1,600 คนในวันนี้ คนไทยห่างไกลโรคและภัยสุขภาพ เป็นหนึ่งในนโยบายที่สำคัญของกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งจะมุ่งเน้นการส่งเสริมสุขภาพและวิถีชีวิตเพื่อสุขภาพเพื่อลดโรคไม่ติดต่อที่สำคัญหรือ NCD ดันโลหิตสูงและไขมันใน เลือดสูงที่เป็นปัญหาสำคัญของประเทศซึ่งสามารถป้องกันและแก้ไขปัญหาได้ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ ทั้งนี้การเดินวิ่งเพื่อสุขภาพเป็นรูปแบบหนึ่งของการมีพฤติกรรมสุขภาพที่เหมาะสม ผมขอขอบคุณแพทยสภา มูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์และสถาบันมหิตราธิเบศรที่จัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ในครั้งนี้และขอให้กิจกรรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพในครั้งนี้บรรลุผลสำเร็จ
ประเทศไทยเรานะคะ เก่งไม่แพ้ชาติใดแล้วเราจะสุขภาพดีไปพร้อมกับคนไทยนะคะ
ต้องครับพี่เพื่อนครับ จะมี5 โลหลงเหลือเล็กน้อย
มาค่ะ
ไม่เป็นไรเรามา3 กิโลเราชิวๆฮะให้เขาวิ่งกันไป5 โลนะเรามีความสุขนะฮะ
ท่านนายกทุกสภาเลยค่ะกราบขอบพระคุณมากค่ะ นับเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญยิ่งนะคะของปีถัดไปค่ะที่
ถ่ายได้เลย
ในระหว่างนี้นะคะ
ถ้าต้องการเข้าห้องน้ำเรามีรถห้องน้ำอยู่ตรงข้ามตรงกาแฟอเมซอนนะครับไปเข้าห้องน้ำตรงนั้นได้นะครับ แล้วก็ท่านไปฝากของเมื่อเช้าก็ไปรับที่จุดเดิมนะครับ วิ่งหน้าร้านเราจะมือเข้าแล้ว
จะเกิดความระคายใจนิดนึงนะคะ แต่ว่าได้ทุกคนการแพทย์แต่หน้าดูเด็กมากเลยนะคะ
ไม่เห็นอาวุโสตรงไหนเลย
ทีมเตรียมพร้อม ทั้งหมดนี้เกิน60ทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยว้าว